สวัสดีครับ ก็พบกับรายการเลขดีนะครับ ก็กราบนะครับ ก็คือฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใน channel ของครูโยนะครับ Yozaa BaaPaLang นั่นเองนะครับ วันนี้ครูโยก็จะมานำเสนอนะครับ ก็คือตัวเลขที่ห้ามใช้โดยเด็ดขาดในโทรศัพท์มือถือนะครับ ถือว่าเป็นคู่เลขที่คู่เสียอย่างร้ายแรงนะคะเขาก็บอกว่าตายแน่ๆเลย ถ้าใช้เลขตัวนี้นะครับหนี้สินท่วมหัวเอาตัวไม่รอดนั่นเองนะครับ ก็คือ สอง เจ็ด หรือ 72 นั่นเองครับ เขาบอกว่าหมายเลขคู่นี้นะครับ จัดเป็นเลขคู่หนี้สินอย่างร้ายแรงนะครับ อาจมีหนี้สินรุงรังมีคนช่วยใช้เงิน แต่เราเนี่ยไม่ได้ใช้นั่นเองนะครับ ถูกเบียดเบียนเรื่องเงินตลอดเวลานะครับ จึงต้องใช้รายจ่ายเนี่ยมีมากมายเหลือเกินนะครับ บางรายนะครับ ใช้เงินเกินตัวแบบว่าฟุ้งเฟ้อ แบบว่า คิดว่าตัวเองเป็นไฮโซ แต่จริงๆไม่ได้เป็นไฮโซ ใช้เงินเกินตัวอะไรประมาณนี้นะครับ ใช้ของดีของแพงนะครับ แต่เงินเนี่ยไม่มี แต่อยากใช้ของดีของแพงนะครับ เจ้าชู้มากรักนะครับ เกิดปัญหาวุ่นวายกับเพศตรงข้ามเสมอนะครับ จิตใจอ่อนไหวไม่มั่นคงนะครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่ก็สามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้นะครับ เอาตัวรอดได้ตลอดนะครับ แบบปลาไหลแต่ไม่มีหลักอะไรใดๆนะครับ แบบเหมือนเอาตัวรอดแบบใส่รองเท้าสเก็ตอย่างเงี้ยเนาะ ก็คือแถไปวันๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แต่มักไม่เคลียร์กับปัญหาให้จบ คือเหมือนประมาณว่าถัดปัญหาไปได้ แต่ยังเคลียร์ไม่จบนะครับ ชอบทำให้ปัญหาเนี่ยมีเรื่องคาราคาซังอยู่ตลอดเวลานะครับ ทั้งเรื่องเงิน งาน ความรักนะครับ และต้องระวังนะครับ คนที่คิดปองร้าย กลั่นแกล้งนะครับ ยุแยงตะแคงรั่วนี่สำคัญมากนะครับ คือพวกที่เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเอ่อฝ่ายตรงข้ามทางด้านธุรกิจเนี่ย ก็จะทำให้แบบเรากับเพื่อนๆเนี่ยทะเลาะกันนะครับ ก็คือแบบยุ่งจริงๆเลยสำหรับเลขนี้นะครับ บางกรณีนะครับ ก็คือหากผู้ใช้เลขนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเอง หันมาปฏิบัติธรรมนะครับหรือสร้างกรรมดีก็จะพาให้ชีวิตเนี่ยพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีนะครับช่วยเกิดความสำเร็จอย่างคาดไม่ถึงแบบปาฏิหาริย์นะครับเช่นคนจนนะครับอยาก แบบอยากทำให้ตัวเองเป็นเศรษฐีนะครับก็บ่มเพาะความดีนะครับด้วยพลังแห่งความดีเนี้ยมันก็จะทำให้เราเป็นเศรษฐีแต่อยากจะบอกว่าเคสนี้นะครับใช้หลักสถิตินะครับจากคนจนที่จะบ่มเพาะความดีให้เป็นเศรษฐีได้มีประมาณสามในร้อยคนเท่านั้นนะครับและที่สำคัญนะครับคืออยากจะบอกว่าเลขเนี้ยอยากจะบอกว่าไม่ให้ใช้โดยเด็ดขาดนะคะเพราะว่าถ้าใช้แล้วเนี่ยชีวิตจะมีแต่ปัญหาไม่จบไม่สิ้นโดยเฉพาะเรื่องหนี้สินเนี่ยหัวแบบว่าหัวโตแน่นอนนะคะชีวิตไม่ประสบความสำเร็จนะคะด้านความรักก็มีปัญหาก็จะมีเกณฑ์ หย่าร้างกันสูงนะครับยากที่จะสมหวังอารมณ์อ่อนไหวความคิดไม่มั่นคงพูดจาเชื่อถือไม่ได้นะครับมักถูกเป่าหูให้เกิดปัญหานะครับด้านสุขภาพเนี่ยก็ควรระวังในส่วนของเรื่องสมาธิสั้นแล้วก็โรคภูมิแพ้ต่างๆนะครับโดยใครที่ใช้เลขนี้นะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นคู่เลขไหนในเบอร์โทรศัพท์มือถือหรือทั้งคู่เลขหน้าแล้วก็คู่เลขท้ายนะครับบอกเลยว่าให้เปลี่ยนโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าถ้าใช้ฝืนใช้ไปแล้วเนี่ยบอกเลยว่าภาระหนี้สินก้อนโตแน่ๆทำงานเหนื่อยเลือดตาแทบกระเด็นสุดท้ายก็เป็นหนี้หัวหมุนนั่นเองนะครับเห็นเงินก้อนใหญ่แต่เก็บไว้ไม่ได้คือเหมือนประมาณว่าเลขเนี้ยสมมติว่าเราอาจจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแต่สุดท้ายเนี่ยเราอาจจะเอาเงินเนี่ยไปเล่นการพนันเป็นหนี้สินอะไรประมาณนี้นะครับคือทำงานยังไงก็มีเงินไม่เป็นกอบเป็นกำนะครับต้องนำเงินเนี่ยมาใช้หนี้ตลอดเวลาหน้าใหญ่ใจโตกล้าบ้าบิ่นชอบลงทุนในสิ่งของที่มันไม่ใช่ใช้หลักวิชาการนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะมีโครงการร้อยแปดใดๆเนี่ยก็จะทำไม่สำเร็จเพราะว่าเลขนี้มันจะทำให้เราเกิดความประมาทขาดความรอบคอบใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินพอดีนะครับแล้วก็ ให้ใครยืมเงินทองเนี่ยโอกาสที่ได้คืนบอกเลยศูนย์จุดศูนย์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 เลยนะครับอ่ะก็สำเร็จเสร็จสิ้นสำหรับเลขนี้นะคะครูโยก็บอกว่าเลิกใช้ซะนะจ๊ะสองเจ็ดเจ็ดสองไม่ดีฟันธงจ้า